จะซื้อคอมตั้งโต๊ะงบช่วง สองหมื่น บาท ซื้อรุ่นไหนดี คลิปนี้ไอ้บอลจะมาแนะนำเจ้าตัว ASUS Zen AIO ที่มาพร้อมกับ Ryzen ห้าพัน Series ตัวใหม่ล่าสุด รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอนบอลจะมารีวิวเจ้าตัว ASUS Zen AIO นะครับผม เอ็ม ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู เอ เค นะครับผม ซึ่งเป็นตัวล่าสุดจากทางฝั่ง AIO ของ ASUS เขาเลยนะครับ สังเกตว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาใหม่หมดจดนะครับ ดีไซน์เนี่ยดูสวยงามทันสมัยขึ้นกว่าเดิมมากๆนะ โดยเฉพาะด้านหลังตัวเครื่องนะ ตัวแกนขาตั้งหน้าจอของเขาเองนะ โดยปกติแล้วนะผมตัวคอม AIO เนี่ยเขาจะมีขาตั้งหน้าจออยู่ตรงกลางเนาะ แต่เจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขาย้ายตัวขาตั้งหน้าจอไปที่มุมบนซ้ายนะผม แล้วก็ตัวแกนขาตั้งของเขาเนี่ยเป็นสีทองด้วยตัดกับสีขาวสวยงามนะผม แล้วก็ต่อยาวขึ้นมาด้านบนตรงนี้นี่เอง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู สถาปัตยกรรมใหม่ล่าสุดจากทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็คือใช้เป็นตัว Ryzen ห้า นะครับ ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับผม ก็คือเป็น ซี พี ยู ของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะ ตัวนี้มีทั้งหมด หก core สิบสอง thread นะครับผม การ์ดจอก็เป็น on board ปกตินะ แรมตัวนี้ให้มา แปด กิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย สามารถใส่ได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกด้วยกันนะครับผม เอส เอส ดี เนี่ยให้มาเป็นแบบ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ พร้อมกับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทในตัวเลย ก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีทั้ง เอส เอส ดี แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับผม มีทั้งตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type C นะครับผม Type A ก็มีพอร์ต แลน ก็มีให้นะครับส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนะครับเจ้าตัวนี้จะมี Wi-Fi ในตัวด้วยนะ ก็คือรองรับการเชื่อมต่อสูงสุดถึง Wi-Fi ห้า นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Windows สิบ แท้ในตัว แล้วก็ Microsoft Office Home and Student มาให้ด้วยนะครับ ก็คือแกะเครื่องออกมาประกอบอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า AIO เครื่องนี้นะครับ ก็คือการรับประกันของเขานั่นเอง ก็คือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยรับประกัน On-Site Service สาม ปีนะครับผม ก็คือมีปัญหาเสียอะไรขึ้นมาเนี่ยโทรให้ช่างมาซ่อมได้ถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็ใน หนึ่ง ปีแรกเนี่ยมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วย ก็เรียกได้ว่าพวกคอมเซ็ตหรือว่าคอม AIO พวกนี้เนี่ยก็จะมีพวกประกันแบบนี้มาให้นั่นเอง แตกต่างจากคอมประกอบที่แบบต้องเคลมเป็นชิ้นๆไปสำหรับราคารุ่นเริ่มต้นนะครับที่บอลได้มารีวิวเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกัน นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยยังมีอีกสเปคหนึ่งก็คือเป็นตัว Ryzen เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู นะครับผมจะใช้เป็น เอส เอส ดี ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ ไม่มีฮาร์ดดิสก์แยกนะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาต่อที่ดีไซน์ตัวเครื่องนะผมเจ้าตัว AIO เครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับจอ ยี่สิบ สามจุดแปด นิ้วนะครับผมขอบจอเนี่ยเรียกได้ว่าบางมากๆนะครับ อัตรา Screen Body to Ratio เนี่ยก็สูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับผม แล้วก็หน้าจอของเขานะเป็น Panel ไอ พี เอส ด้วยนะ ไม่ว่าจะดูมุมมองไหนเนี่ยก็คมชัดทุกมุมมอง มีกล้องเว็บแคมด้านบนตรงนี้นะครับผมสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ โดยรุ่นที่วางจำหน่ายนะจะมีตัว ไอ อาร์ Camera นะครับผมก็คือสามารถสแกนใบหน้าได้นะ แต่รุ่นที่หมอได้มารีวิวเนี่ยเป็นเครื่อง demo นะครับเขาไม่มีฟีเจอร์นี้มาให้นะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้ ASUS นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบุผ้านะครับผมสวยงามดี ทีนี้มาดูทางพอร์ตเชื่อมต่อด้านข้างตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้ทางซ้ายมือนะครับผมก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมมีไฟสถานะด้านล่างด้วยนะ ถัดมานะครับก็เป็นรูเสียบหูฟัง Headset สามจุดห้า นะครับผม ยู เอส บี สามจุดสอง Type C นะครับแล้วก็เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับส่วนตรงนี้นะครับไม่ใช่ปุ่มกดนะเป็น Mock up หลอกๆนะครับผมถัดมามาดูที่ด้านหลังตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ทางด้านขวามือสุดตรงนี้นะจะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับ แล้วก็ สอง ช่องนี้เนี่ยจะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type A นะ แล้วก็เป็นรูเสียบสายชาร์จนะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็พอร์ตแลนนั่นเองนะ แล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ยก็จะมีโลโก้ ASUS นะครับ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนอยู่ที่ด้านบนตัวเครื่องด้วยนะ แกนขาตั้งของเขานะครับผม วัสดุตรงนี้จะเป็นโลหะสีทองนะครับผม แข็งแรงอยู่แล้ว สามารถ กางเข้ากางออกได้นะครับผม ตามนี้เลยนะ ปรับปรับ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรโล่งๆนั่นเองนะ ส่วนทางด้านลำโพงนะผมก็จะอยู่ที่ด้านใต้ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับผมใช้ระบบเสียงของ Harman Kardon ด้วย บอกเลยว่าเสียงของเขาเนี่ยดีมากๆนะครับสำหรับการประกอบเจ้าตัวแกนฝาพับเข้ากับหน้าจอเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เอาตัวจอเนี่ยมาประกบกับขานะครับผมแล้วก็ไขน็อตด้านล่างก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเขามีมาให้ภายในกล่องเลย เอาครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพเจ้าตัว ASUS Zen AIO เครื่องนี้นะครับ มาดูกันว่าเจ้าตัว ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู เนี่ยประสิทธิภาพมันจะแรงแค่ไหนทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาดูกันเลยนะเริ่มต้นกันด้วยการทดสอบ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม กันก่อนนะครับเป็นการทดสอบเบาๆนะดูกันว่าจะได้คะแนน Multi Core แล้วก็ Single Core เท่าไหร่นะครับผมมาดูกันเลยครับ สำหรับคะแนน Multi Core นะครับผมเจ้าตัว Ryzen ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู เนี่ยได้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แต้มนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับผมส่วนคะแนน Single Core นี่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แต้มด้วยกันนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ เช่นเดียวกันนะครับผมบอกแล้วว่าไปใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยสบายๆอยู่แล้วเอาละครับทีนี้มาทดสอบดูวิดีโอนะครับผมบน YouTube ความละเอียด Full เอช ดี นะครับมาดูกันว่าภาพที่ได้เนี่ยจากจอ AIO เครื่องนี้เนี่ยมันจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะผมจะบอกเลยว่าจากตาที่บอลดูอยู่ตอนนี้เนี่ยสีเนี่ยถือว่าจัดแล้วก็เข้มมากๆนะผมไม่ว่าจะดูจากมุมซ้ายมุมขวาหรือว่าตรงกลางหน้าจอเนี่ยก็คมชัดหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น Panel ไอ พี เอส นั่นเองนะนะผมให้เพื่อนๆลองดูกันได้นะสีเนี่ยมันสวยจริงๆนะผมจะดูจอ AIO เครื่องนี้ถือว่าทำมาดีมากๆเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบลำโพงเจ้าตัว AIO เครื่องนี้นะครับมาดูกันว่าระบบเสียง Harman Kardon ของเขาเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาเปิดเสียงเลยครับ เอาอันนี้ก็คือเปิดเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ลองฟังดูก่อน เสียงของลำโพงเนี่ยถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสเนี่ยถือว่ามีมาครบนะแต่ตัวเสียงลำโพงเนี่ยอาจจะเบาไปสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับขนาดตัวเครื่องนั่นเองนะ เอาละครับทีนี้มาทดสอบเล่นเกมกันบ้างนะครับโดยเกมที่เอ็มบอลเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Dota ทู นะครับในส่วนของกราฟิกนะครับเอ็มบอลก็ปรับตั้งค่าตามนี้เลยนะครับวิดีโอเนี่ยความละเอียดก็เป็นแบบ Full เอช ดี นะครับผมตาม Native หน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับกราฟิกเนี่ยก็ปรับเป็นแบบ Medium นะครับเลื่อนขึ้นมา หนึ่ง ขีดตามนี้เลยนะ apply ไปครับสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายตรงนี้นะครับ frame rate เนี่ยถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ ด้วยกันนะก็ได้ได้ว่าเอามาเล่นเกมพอได้นะครับผมเดี๋ยวเราพอไปดูช่วงที่มันมีบวกกันหนักกันบ้างนะครับดูกันว่า frame rate เนี่ยมันจะ drop เหลือเท่าไหร่ เอาละผมตอนนี้เริ่มมี fight หนักแล้วนะครับเอฟเฟกเริ่มมาใส่ ulti กันเต็มๆครับ frame rate เนี่ยก็ drop ลงมานะผมเหลือประมาณ สามสิบ กลางๆนะครับผม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับผมแล้วก็เห็นต่ำสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับผมนะก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะเอามาเล่น Dota ทู นะครับสำหรับตัว AIO เครื่องนี้ที่ใช้เป็น Ryzen ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู นั่นเองนะ ซี พี ยู ของเขาแรงใช้ได้เลย เอาละครับทีนี้มาทดสอบใช้งาน Photoshop กันบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นงานที่บอลเคยทำมาก่อนหน้านี้นะเป็นตัววิธีการใช้งานเราเที่ยวด้วยกันนะครับซึ่งจากที่บอลเรามาใช้งานกับเจ้าเครื่องนี้ดูก็บอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ลื่นไหลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะแบบขยาย layer ลดทอนอะไรอย่างนี้นะครับสามารถทำได้ไม่มีปัญหานะครับ จะแทรกรูปขยายรูปอะไรเงี้ยเนี่ยครับผมทำได้หมดนะไม่มีอาการกระตุกหรือว่าอะไรให้เห็นเลยนะครับ จากการใช้งานเจ้าตัวโปรแกรม Adobe Premiere Pro มานะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้อยู่นะครับผมตัดต่อคลิปเนี่ยความละเอียด Full เอช ดี สามารถทำได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองยัดเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับผมใส่หลายๆชั้นนะดูกันว่ามันมีอาการ render lag กระตุกอะไรไหมนะครับในช่องนี้นะ อ่านะผมสังเกตว่าตัว playback เนี่ยอาจจะมีอาการกระตุกกระตุกบ้างนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้อยู่นะไม่แบบกระตุกจนค้างไปเลยส่วนในการ Export ไฟล์นะผมความยาวคลิปเนี่ยอยู่ที่ ห้า นาทีกับอีก ห้า วินะครับความละเอียดก็เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับผมกราฟิกอะไรต่างๆก็พอมีนิดๆหน่อยเนี่ยสามารถใช้เวลาในการ Export อยู่ที่ราวๆ สิบ นาทีด้วยกันก็ถือว่าค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย คลิปนี้ เอ็น วัน เคยลอง Export ในคอมเครื่องใหญ่นะครับผมใช้เวลาอยู่ที่ราวๆ ห้าถึงเจ็ด นาทีด้วยกัน เรียกได้ว่าเจ้าเครื่องนี้เอาไปใช้งานตัดต่อทั่วไปเนี่ยสบายๆเลยครับ ส่วนขอบเขตสีหน้าจอนะผมจากที่บอลได้ทดสอบด้วยตัว Spider X Elite นะผมเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยมีขอบเขตสีอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ด้วยกันนะผมก็ใกล้เคียงกับที่เขาเคลมมานะสำหรับของแถมภายในกล่องนะผมนอกจากจะมีตัวเครื่องมาให้แล้วนะทาง ASUS เนี่ยเขายังแถมเมาส์กับคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะครับซึ่งเครื่องที่วางจำหน่ายจริงเนี่ยจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดไร้สายนะครับตัวที่บอลได้มาเป็นตัว demo นะก็เลยได้แบบมีสายแทนซะงั้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเขามีตัว external ดี วี ดี มาให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบยังใช้งานพวกแผ่น ซี ดี แผ่น ดี วี ดี อยู่นั่นเองนะส่วนอะแดปเตอร์นะผมขนาดของเขาเนี่ยถือว่าเล็กมากๆนะจ่ายไฟอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าประหยัดพื้นที่สุดๆนะครับผมสรุปนะผมจากการที่ เอ็น วัน ได้ลองใช้งานเจ้าตัว ASUS Zen AIO M ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู เอ เค เครื่องนี้มานะครับผมบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยประทับใจมากๆนะครับค่าตัวของเขาเนี่ยแค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคหน้าจอหรือว่าฟีเจอร์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยถือว่าให้มาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับคุ้มค่ามากๆนะแล้วก็เจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถแกะกล่องออกมาพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับมี Windows แท้แล้วก็ Microsoft Office สองพันสิบเก้า แถมมาให้ด้วย ส่วนข้อสังเกตของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วอยากให้มันมีพอร์ต เอส ดี Card Reader มาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันไม่มีมาให้นะ เวลาเราแบบถ่ายรูปมาหรือว่าถ่ายไฟล์วิดีโอมาเนี่ยอยากแบบเสียบการ์ดใช้งานได้เลยทันทีนะ แต่เจ้าตัวเนี้ยไม่มีพอร์ตนั้นมาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของลำโพงเนี่ยที่ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันเบาไปสักนิดหนึ่ง น่าจะปรับจูนให้มันดังกว่านี้ได้อีกสักหน่อย ซึ่งในเรื่องของการใช้งานโดยรวมแล้วส่วนตัวถือว่าไม่มีปัญหานะผมสามารถใช้งานได้สบายๆเลย ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว ASUS Zen AIO M ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง เครื่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากจะให้แอดมินบอลทำ trick ๆอะไรรีวิวอะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ในที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ